สวัสดีคร
สวัสดีครับน้อังยินดีต้อนรับเข้าสู่
บ
Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ pokemon tcg
จิก
online เอาว่ะ ได้พูดประโยคนี้สักที
กู กูเกือบและการจริง
เกิดจากการจริงซะแล้วเอาล่ะน้องๆครับ วันนี้นะครับ ปู่ก็รอจนถึงเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็อ่าเรียกได้ว่าเรียกได้ว่าอะไรดีวะ
อย่าเรียกว่าเที่ยงคืนเลยนี่มันตีหนึ่งละ
เออประมาณตีหนึ่งแล้วก็คือคือคือตอนเที่ยงคืนนั่นแหละ
ตีหนึ่งครึ่งด้วย
มันก็เริ่มจะซื้อซองใหม่ได้แล้ว นั่นคือ Chilling มันอ่านว่าอะไรวะ Rate เออ นั่นแหละ Chilling Rate นะครับ
อย่าให้พี่ฟ้าอ่านยีจี
ยีจีอ่า Chilling หลุยจินะครับ
พุ่ง
ประมาณนี้อ่ะ
คือประมาณว่าอย่าถามเลยคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ
หน้าปกแม่งเป็นฟิเซอร์กับอ่าไฟเยอร์นะครับ
Fire
ซึ่งเราไม่ได้หาสองตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งสอง สองตัวที่เราจะหาก็คือ ม้าน้ำแข็งกับม้าจิต เชกเช่นของไทย
ก็ บันเร็กซ์บันเร็กซ์
เออบันเด็กนะครับ เชกเช่นของไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับของออนไลน์เนี่ยมันเท่ากับของไทยแล้ว
เนาะ
และตอนนี้นะครับก็ถึงเวลา
ดีไม่ดี ดีไม่ดีของใครก็จะเลย
ใช่ เดี๋ยวพอสิ้น เดี๋ยวพออีกอาทิตย์ถัดไปของไทยก็จะเลยในออนไลน์แล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดทั้งหมด หนึ่งร้อยซอง
ร้อยสอง
และก็จะผัดกันคนละสิบซองนะครับ
เหมือน
มา
เดิม
ปู่จะเริ่มก่อนแล้วกันสิบซองแรกนะครับ
ได้เราจะทำตัวแห้งๆก่อนซองโคตรไม่สวยเลย
ซองซองซองนี่คือแบบ
เราอยากบอกว่าซองไทยสวยกว่า
ใช่ ซองไทยสวยกว่านะครับ
เออ
เฮ้ย ชึบ ตานี่ไง มาตั้งแต่ตัวแรก
ใครมา
เฮ้ย ฉันเล่นเด็กนี้อยู่
เออแต่แกเล่นเด็กนี้อยู่
เฮ้ยมาก่อนเลยก็มาก่อนเลย
ฉันไม่ว่าก็ได้
มาก่อนเลย
กูเกลียดหมอ
อย่าไปยุ่งกับหมอเลย
กูเกลียดหมอ
ซองที่สองแล้วซองแรกก็มาแล้วเอ้ย เราก็ลืมอธิบาย แต่จริงๆเราไม่ต้องอธิบายมากก็ได้นะ
ใช่จริงๆน้องโอ้ย
เอ้ยเป็นไง มาสองซองติดโวเคเนียนด้วย เป็นไง
แต่โวเคเนียนตัวนี้ก็คงไม่ได้เล่นหรอก
เออตอนนี้ตัวนี้กากมากเลยครับ
ปล่อยมันไปเถอะ
อ่ะ ปล่อยมันไปอีกตัวหนึ่งนะครับ
ขนาดอยากบอกว่าทอร์เนลอสยังดูเก่งกว่าโวเคเนียนอีก
เฮ้ยตอนแรกคิดว่าทอนเนลาไม่เก่งนะเว้ย แต่พอเอาไปเล่นจริงมันเสือกเก่งซะงั้น
มันก็ไม่น่า
อุ้ยกำลังแบบสามซองติดเงี้ย อยากเตรียมเตรียมความพูดแล้วสามซองติดเงี้ย
ใจเย็น
สองว่ะ
เราคุยกันได้เว้ย
ซองสี่แล้วซองสี่แล้วแป๊บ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 เดี๋ยวจัดเด็ก
เนี่ยนะเนี่ยนะเอ้ยเมโลดี้บอย
เอ้ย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 
วันนี้
มาแล้วว่ะสี่ซองสามตัว
น้องๆไม่มันต่างจากวันนั้นมากเลยอะ Happy Birthday อะ
เออวัน Happy Birthday นี่อย่าไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ ไม่ดีนะครับ
เหงา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กี่ตัวติดแล้ววะ
ฮะ
กี่ตัวติดแล้ววะ
อ่า เรียกว่าห้าซองสี่ตัว
เออ
ห้าซองสี่ตัว
เฮ้ยแต่วันนี้อยากบอกว่าเจอปลาหมึกฉันสู้ไม่ไหวว่ะด้วยหมีอ่ะ
เออ เป็นไงปลาหมึกโคตรเก่งเด็กปลาหมึกเนี่ย
เก่งว่ะ บ้าเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยถึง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 
ทำไมของไทยไม่เห็นท่านี้เลยวะ
เดี๋ยวนะหกหกซอง
หกซองที่อะไรเนี่ย
หกหกซองห้าใบโคตรเข้ม
มึง มึงเหลืออะไรให้กูบ้างเนี่ย
มึงอย่าโชว์นะสิบซองต่อมาไม่ได้เหี้ยอะไรเลยไม่เอานะ
กูโกรธอ่ะ
เออ
เออ
ค่อยๆหยุดบ้าง
ให้กูบ้างดิ
ซองที่แปดนะครับซองที่แปด
ให้กู เหลืออะไรไว้กูเนี่ย
เอ้ยมีลิงมีลิง
วิลิง
มีลิง
อุ้ยแต่มารุไมทองนี่เป็น
เออมารุไมทอง
ทำหน้าแบบมันมังเหรอ
หาไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยเห็นคนขายแต่มารุไมทอง
นั่นน่ะสิขนาดของ
เห็นคนขายไอ้นั่นทองเยอะ
ในนี่เก็บ
คาบิกอนกับ
เก็บเปิดไปกี่ซองเนี่ย
เนี่ยสิบซองพอดีซองสุดท้าย
อ้าวเหรอซองสุดท้าย
อือหือเกือบแล้วเกือบแล้ว
มาฉันต่อเอง
มาว่ะ
ดองเด้งเด้งดอง
สิบซอง ซองแรกของพี่ฟ้านะครับเฮ้ยมาแล้วปลาเอ้ย
อ่าเป็นไงซองแรกของพี่ฟ้า
แต่มันคนละสายนะ
เออ
เมื่อกี้น้ำแข็งเอ้ยเมื่อกี้จิตอันนี้น้ำแข็ง
เออ
เอาว่ะแลกกันว่ะ
เรา ไม่เป็นไรเราคุยกันได้เดี๋ยวมันก็โวด้วยกันแหละ
คุยกันได้ เฮ้ยโอ้โหคนละเผ่าพันธุ์
อะไรอ่ะโอ้โห
เฮ้ยแต่เปิดซองใหม่ๆดูดีนะ
เออ
มีแต่ใบนิ้ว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 
แพนแพนโดล่าเมื่อกี้ดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กพิมเนียนว่ะ
เอ้ยสาม
เลพาดัส
สองว่ะสองว่ะสองว่ะ
คำถามคือเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
ใช่จริงๆใช้ตัวเดียวนะครับใส่ในเด็กมุกเกนใช้ตัวเดียวนะครับเดพาดัตนะครับลงมาถอดไอ้นี่ได้นะครับ
อ้าวลูกสาวพีโอนี่
พีโอนี่
เออพีโอนี่
หรือบ้านเราเรียกอะไรนะซาคุยะนะครับ
ชื่อมันช่างต่างยังนะ
เออนี่ไงปลาหมึกนี่ไง
นี่ไง เก่งนะ
เก่งเก่งเดี๋ยว
โดนไปดอกเดียวรู้เรื่องเลย
อาจจะจัดไว้ให้เล่นในนี้ในในออนไลน์ถ้าได้ครบนะแต่คิดว่าเปิดร้อยซองน่าจะครบ
คือตอนแรก
อืม
ไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรเฮ้ยพอเล่นพอไปเจอเขาที่อ่าป่าป่าป่า
ปลาปลา
ป่าป่าอันเลว
ปลาหิมพานต์เอื้อ
ป่าชั่วร้ายเกลียดมาก
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีของเล่นแล้วอย่างน้อย standard เรา มาแล้ว
เราเกลียดป่านั้นมาก
น้องๆอาจจะไม่เคยเห็นเราเปิดถึงร้อย
อ้าวนี่เพิ่งมาเหรอ
เออ
คาเลนเดี๋ยวขอไอ้นี่แป๊บนึง
เออ
ล้างหน่อย
สามทีอีกสามทีเฮ้ยแต่ก็ไม่แย่
โอเค ไม่แย่ไม่แย่
เพราะว่าอัตราส่วนจริงๆในการเปิดนะครับน้องๆมันควรจะได้สี่ซองสี่ซองหนึ่งครั้งอ่ะนี่คืออัตราส่วนที่ปู่เปิดประจำนะครับ
อ่าอ่านี่นี่นี่
คิดตันหมอก
ฉันกำลังจะบอกแกว่าแกอย่าเพิ่งพูดอันนั้น
อัตราส่วนนะ
เออกูกลัวมาก
เฮ้ยนี่มึงเปิดได้สามใบแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่
เออไม่ต้องห่วงแล้ว
นี่มีฟีนี่ด้วย
อยากบอกว่าอัตราส่วนเราเลยไปไกลมากเลย
ทะลุล้านไปแล้ว
เออ เออหมดแล้ว
นี่ไงกูกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งพูดอัตราส่วน
เฮ้ แต่อยากบอกน้องๆว่าถ้าน้องๆเป็นแบบประเภทสายฟรีเหมือนปู่นะครับ จะต้องเก็บเงินในระหว่างชุดเนี่ยให้ได้ร้อยซองนะครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ
ใช่ มันจะคุ้ม
แล้วที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปเติมเอาจากตัวตอนที่เราลงอีเวนต์นะครับ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งอีเวนต์เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแบบแจกซองใหม่นะน้องๆเตรียมรอได้เลยนะครับ
มีเน้น
กำลังลุ้นกำลังลุ้นเป็นช่วงเม้มปาก
อ่ะ
มาได้สิวะ นี่ไงการ่าทันเดอ
ทันเดอร์
ร์
ซึ่งบ้านเรามีเป็นฝูงนก
แต่ว่าจริงๆมันต้องใช้เด็กพวกพลังจิตต้องใช้ใบหนึ่ง
นก เออ ก็เก็บไว้ต้องเอาไว้สู้ป่ะเนาะ
ใช่
บนเนาะ
โบโน เอ้ยเอ้ยขออะไรแบบแรงๆเฮ้ยแต่วันนี้เราออกของทองแล้วนะ
เอ้ย เนี่ยฉัน อืม
เออลิง
ฉัน ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราของทองออกแล้วเราไม่เคยเปิดครั้งไหนเราไม่ได้ เอส อาร์ ไม่ได้ของทองเลยนะ
เออ ก็จริงนะ
นี่เป็นไงบาชาโม
บาชามู
เป็นไง เอาวะ
มา
แม่งคือคือตอนเนี้ยพอเราเปิดอย่างนี้ปุ๊บใช่ป่ะ
อืม
ไอคลิปที่เราทำทำไปอ่ะแม่งจัดตามได้หมดเลยนะเว้ย
ใช่ คือน้องๆสามารถเอาคลิปเก่าๆที่เรามาไอ้นี้
เออคลิปที่เพิ่งลงเนี่ยที่เพิ่งตอนชุด หอกหิมะขาวกับไอเนี่ย
ใช่
สามารถจัดตามได้หมดเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่แค่หอกหิมะขาวแม่งลามไปถึงสองยอดนักสู้
ก็เมื่อกี้ไงบาชาโม่ก็มี
ใช่เฮ้ยเหลือสองเฮ้ยแต่นี้กูได้เยอะนะนี่มาอีกสี่ซองนะมาอีกสี่ตัวนะ
แต่แต่ ฉันกำลังบอกว่าอย่าดงไม่ต้องมาเลยโอ้โห ไม่ไม่เคยอยากได้คัมภีร์ขนาดนี้เลยเหรอ
มึง คัมภีร์สองม้วนเลยนารูโตะเฮียนารูโตะสองม้วนเลยเฮียเอ้ย
<laughs> มาเป็นคัมภีร์เลย
เอ้ยหมดแล้วฟ้า
วิ ซารุโนริน่ารักว่ะ
อิงลาปิดตะไต
ตบ ตบตบตบ เหมือนน้องตีกลองอะโคตรน่ารักเลย
ใช่แต่ว่าเอ่อกอริลันด้าตัวใหญ่สุดไม่มาเลย
ตบ ไม่มาเป็นรูปรูปฟูอาร์ตเลยมาฮะ
ขอโชว์แบบเด็ดๆ
เฮ้อ
มีมีหลายใบที่อยากได้นะอยากได้ม้าสักสามเซตอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้
พูดง่ายนะ
อืม เออแต่นั้นคือเปิดเปิดไปเกือบสองร้อยซองเลยนะแต่คิดว่าน่าจะลงเดี๋ยวลงอีเวนต์ยาวๆก็น่าจะมีอีก
ไม่สิ คาบูเน็ก
น่าจะมีอีกสักคลิปหนึ่งนะไอคลิปเปิดสองร้อยซองเนี่ยน่าจะทันนะ
น่าจะทันแหละ
เออ
เรามันสายขยันอยู่แล้ว
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
กิก้าตัวนี้ทำอะไรอะ
เลีย If this knock out by damage from an attack of your opponent Pokemon อ่าถ้ามันโดนตีตายอ่ะฟา
อืม
เสิร์ชสองการ์ด ขึ้นมือ
เปล่าหรอฉันอยากรู้เพราะว่าฉันเจอวันนี้
อ๋อมัน search สองการ์ดขึ้นมือ
อ๋อ
แกไปเดินโดน deck ไอ้นี่แน่เลย deck พวกสตอแน่เลยแบบ
อ๋อใช่สตอเลยอะ อุ้ยลิงฟอยโอ้โห
โอ้โหเหมือนเบิ้ลลิงลิง
ขอดูหน่อยเถอะ
นี่เจ้ามีลิงถึงสองใบ
สามตัวแล้วเนี่ย
ลิงฟอยมีตัวเดียว
เอ๊ะ ลิงฟอยมีตัวเดียว
เออลิงฟอยมีใบเดียว
นี่รวมแล้วก็สี่ตัวแล้วนะ
ลิงลิง ไม่ต้องห่วงเจอเยอะมัน common มันเบอร์ของไทยแหละสุดท้ายก็ใบละสิบบาท อือ
เอ๊ะมีหอนนี้ด้วย
อ่ะมันแถมมาให้มันของเราเป็น promo
อ๋อของเราเป็น promo เหรอ่
ใช ของเราเป็น promo
หอนนี้ เจ๊หอนนี้ เมียเมียชีฟู
เมียชีฟู
ใช่เหรอวะไอ้น้ำ
ตกลงมันเป็นเมียชีฟูอุ้ย
อุ้ย
ดูดิกี่ใบเท่าสองใบ
สองใบสองใบ
ตั้งใจต้องหาให้ได้สี่ แล้วน่าจะได้เล่นเด็กนี้ในออนไลน์
อืม
เขาบอกดูดูไปเก่งกว่าแมทปาร์ตี้
อยากบอกว่ามันเก่งนะ
นี่ไงเลพันแดตัวที่สาม
โอ้โห กูกำลังบอกเอ๊ะนี่กูเปิดไปกี่ซองแล้วเนี่ย
อีกสองซองอีกสองซอง
อ๋ออีสองอีสองนี่กูล้างล้างอีกแล้ว
ล้างล้างอีกแล้วล้างอีกแล้ว
ไม่ได้หรอกเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ด้วย
ใช่เรื่องใหญ่
ปั๊บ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 โพลีกอนนี่ล้นแล้วโพลีกอนล้น ฮึบไอ้
ที่เดิมเลยนะพวกมึงเนี่ย
ฟาดกดกดกดฮันนี่หน่อย
ฮันนี่หรอ
เออมันจั่วนะครับตาม โปเกมอน V บนเบนซ์ฝั่งตรงข้าม
โอ
อืม
้ ช่างมันเถอะ
ไม่นี่เกินยังเนี่ยเกินยังเนี่ย
คือ ก็สองทีไงก็เมื่อกี้เจ้าบอกสองที
ใช่
อ่ะ
ไหนดูซิเกินมะเนี่ยเกินมะเนี่ย
ดอนดอนดอนก่อน
โอ้หกสิบพอดี
เอ๊ะ อันเนี้ยจะได้ล้างมน
ม้าไม่มาเลยว่ะม้ามาแค่ V กับ V Max อย่างละตัว
ซึ่ง ซึ่งไม่ได้ประกอบได้เลย
แม่งประกอบกันไม่ได้ด้วย เออ แต่ของ ยู เอส นะครับเนื่องจากว่าภูมันกว้างมากมันรวมสองยอดนักสู้แล้วก็ม้า หอกหิมะแล้วก็รวมไอ้นี่เข้ามาด้วยนะครับ
หอกหิมะ พูดทามิน
พูดทมินด้วยนะเพราะนั้น การ์ดทั้งหมดมันในภูมันจะประมาณสองร้อยใบนะครับ
ฝรั่งเขาก็เหมือนแบบเน้นเยอะๆป่ะ
เนี่ยมันจะเหมือนเนี่ยดูดิหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดใบนะครับก็
โคตรเยอะ
ก็จะเยอะเป็นพิเศษนะครับโอกาสออกของอะไรพวกนี้มันก็จะยากกว่าของไทยนะครับ
จริง
ซึ่งเขาสับมาให้แล้วนะครับ กูว่าได้เล่นเด็กโบบอลลูนก่อนโอ้โหลิง
กูเกิดมากูรู้สึกได้ว่าลิงมันเริ่มเยอะไปแล้ว
ลิงมันเยอะไปแล้ว
ป่ากลางคืนก็มา
โอ้ ยกูเปิดไปห้าซองหกซองแล้วไม่ออกอะไรเลยนะครับ
ต้องล้างมลทินอีกแล้วใช่ไหม
แตบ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  เฮ้ย อือหือ
เกิดมาไม่เคยเห็นเพโลลีมนึกไงวะ
เค้กกูมี double เค้ก
เพโลลีมเพโลลีมเพโลลีม
เค้กเค้ก เค้กเค้ก กูมี double เค้ก เออเฮ้ยไม่มาเลยว่ะ
ฟู ฟูฟอย
เชี่ย
ไม่นะมันบอกแล้ว
ช่วงเวลาที่ดูดีของกูได้หมดลงไปแล้วหรือนี่ เออ
มันกำลังจะบอกว่าต้นคลิปมึงเอาไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ต้นคลิปมึงเอาไปเยอะมากเยอะเกินไปเหี้ยเปิดสิบออกหกนี่แม่ง
มันก็เยอะเกิน
เออซองสุดท้ายของกูแล้วว่ะ
เออแล้วก็มีเมื่อกี้มาตาโดกัสตัวเมื่อกี้ด้วยที่เจอวันเนี้ย มาตาโดกัสธรรมดามิสกาล่าด้วย
โอ้ไม่ออกเหี้ยอะไรเลย
ออกสออกสว่านมาทำไม
ขอดูเมลอนหน่อยสองใบ
สองใบฟอย
แล้วก็เมลอนธรรมดาอีกห้าใบโอเค
โอ้โหไม่ต้องห่วงโง่ยเล่นได้ ล้างมนทินก่อนเลยบ้าบอนี่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบแล้วครึ่งทางแล้วน้องๆ
ครึ่งทางแล้ว
คลิปนี้น่าจะประมาณสามสิบนาทีนะครับใครที่ดูหมดก็จะขอแสดงความยินดีด้วย
น้องๆบอกกูดูแค่ข้างหน้าแล้วก็พอแหละ
เออ
เฮ้ยนี่เรายังไม่มีมึงเลย
เออช่างมันไม่ต้องมีไม่ต้องมีก็ได้โทคิอ่ะ
อะไร
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะด้วย กูไม่น่าเรียกมันมา
เออเค้ก
โอเค
เอาวะเอาวะเขาบอกว่าเฮ้ยมึงเอาไปเยอะแล้วมึงต้องหยุดแล้ว
แต่กูไม่เกี่ยวกับมันดิกู
แต่มันไอดีเดียวกันนะ
เออจริง
เออนี่ไงม้าลาปิสไตล์วิ่งเงี้ยหมานี่มานี่วิ่งงี้นะ
กูไม่เอา ไม่ใช่ไม่เอาม้าลายสิวะ
ม้าลายเอ
แล้วเมื่อกี้มึงกระตกทำไมเนี่ย
อ มันมันโหลดไงมันโหลด มันโหลดของใหม่ไงมันโหลด
กูกำลังแบบ เอเอเหรอกระตกเชียร์
นี่ไง มาวิ่งห้ออย่างนี้เลยวิ่งห้อ
กูบอก กูไม่เอาม้านี้ เอ๊ะกูบอกว่ากูเอาม้านู้นเอ๊ะ
เออมึงเอาลิงไปเลย
กูไม่เอาลิงด้วย
เอาว่าวไอ้เหี้ยสิบซองยี่สิบซองแล้วว่ะ
ยี่สิบซอง
กำลังจะเข้าใกล้โซนสิบหกสิบเจ็ดซองแล้วสิบเจ็ดซองแล้ว เหี้ยสิบแปดซองว่ะ
ไข่สองครั้ง โอ้ ทำไมกูแห้ง ขอขอขอสักตัวโฟลุนก็มาโอ้ยมันได้
โอ้ ยครบคู่แล้วเว้ยหนึ่งคู่
มัน ได้หนึ่งคู่แล้ว
ได้หนึ่งคู่
น้ำตากูจะไหล
ได้หนึ่งคู่แล้ว
มันยิ่งกว่าตอนเปิดของไทยอีกลุ้น
เหี้ยร้อยซอง
พอเออเพโลลีมอ่ะ
อีกซองอีกซองอีกซอง
อ่ะอีกซอง
ใช่อีกซอง
โอ
นี่ไง้
ยเพโลลีม
ต้องทำสูตรนะ
ดอกเด็กดอกเด็ก
ขอแรงแรงขอแรงแรงซองสุดท้ายของแรงแรง
แพนโดล่า
ผมว่าต้องทำสูตรอะไรเนี่ยไปกด
สุด
challenge หนึ่งที
ใช่
ฟ้าฟ้าแล้วกลับมาเปิดใหม่
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอนี่สูตรอะไรเนี่ย
สูตรสูตรใหม่สูตรใหม่
เนาะ สูตรใหม่อ่ะ
ให้มันให้มันลืมมันคิดว่าเราไปแบบไปดูของแต่จริงๆเราไม่ได้ไปดู
อ๋อ ไปเหมือนแบบไปซื้อซองเพิ่ม
เออไปซื้อซองเพิ่มเราไปซื้อซองเพิ่ม
ดอกเด็กดอกเด็ก
ปั๊บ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  นี่ไง
สูตรใหม่จริงๆด้วยลิง
สูตรใหม่ด้วยลิงลิงมาเพิ่มลิงมาเพิ่มตื้อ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 
ลิง
ผัวเข้าให้
เอ้าสเปียร์เพิ่งมีตัวแรก
โอ้ออกยากของไทยก็ออกยากเรามีสองคู่เอง
สเปียร์เก่ง
เออ
หมอยหมอยอะไรวะ
อืม
หมอย จะบอกต่อยต่อยฮิตเดียวคือไป
ใช่ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาติดจี้พิเศษนะถ้าเขาไม่ติดจี้พิเศษคือ
เหงาไง
นี่ไงโวเกเนียน
ไม่เอาแล้วเอามาทำไม
ถามกูไหมว่ากูอยากได้หรือเปล่า
ไม่เอา ตัวอื่น
เออโอ้โหนี่เขาเพิ่งมีเหรอเนี่ย
เออออกออกเพื่อนมันไปเยอะแล้วทำบุญเน็กอะ
เออเด็กตัวเล็กๆพวกนี้ไม่ได้จัดเลยนะ
ไม่ได้จัด
ไอ้นี่อ้าวโอ้โหนี่คือเพิ่งมา
อ้าว
Spirit Bomb
อู้
Spirit Tomb Spirit Tomb มันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยที่เอาไว้ฆ่า deck Mad Party อ่ะ
อืม
นี่แม่งเหมือน deck มังกรเนาะ แม่งเหมือนสีมังกรเลยบอกฟอย
ฮะ ใจใจเย็น มันเป็น
รีบรีบรีบเรารีบ
มันมันเป็นสายฟ้าเว้ย
ชุดหน้ามังกรมาแล้วต้องรีบ
คิดถึงกันดิ
มังกรไม่อยู่ โอ้โหบอกไม่มา
มึงไปเรียกมันมา
เอ๊นี่กูเพิ่งออกโวเคเนียนไปตัวเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่ต่างจากกูเมื่อกี้ม้าหนึ่งตัว
สุด
ก็กูบอกแล้วมึงอย่าพูดสูตร
อือ
สูตรมึงอะ
สูตรสูตรเตี๋ยว
สูตรเตี๋ยวสี่
ตอนนี้ตอนนี้นั่งไม่ติดตูดเลยครับโอ้ยซองสุดท้าย
อะไรนะ ไอ้นั่นมันออกมาบ่อยนะอีแพนโดล่าเมื่อกี้
ใช่
แพนโดล่า
มันบอกว่ามึงเปิดเยอะเกินไปแล้วกูให้มึงแค่ช่วงต้นเท่านั้นแหละ อือ
โกลุกก็มาว่ะ
เหี้ย
โกลุก
นี่เรายังไม่ได้ trainer full art หรือว่า
ใช่เอ้ย
เฮ้ย Spirit Tomb ใบที่สองว่ะแต่จริงเขาก็ใส่กันแค่ตัวเดียวแต่เดี๋ยว deck เราต้องใส่นะฟ้า
นั่น
deck จู่โจมครั้งเดียวต้องใส่
ก็น่าจะต้องใส่แหละ
เพราะว่าเอามาเคลียร์ Mad Party
อ้าวสเปียร์มาอีกตัว
นี่ไง บอกได้ยากมาสองตัวเลยเป็นไง
เป็นไงสุดยอด
ขอ
ม้า
สัก คู่
กูบอกว่ากูไม่เอาม้าลาย กูบอก
ขอขอม้าหน่อยนี่จัดไปเลย ม้าลาย
กู
วิ่งห่อ
กูไม่เอา
นี่ไงโวเคเนียนตัวที่
สุดยอดว่าถาม
สามเป็นไงล่ะมึง
ถามกูไหมว่ากูอยากได้มึงเนี่ยเออ
เล่นก็เล่นยากเล่นก็เล่นไม่ได้กูไม่รู้จะทำยังไงเลย
กับมึงเนี่ย
เอ
คำนิยามในวันนี้กูอยากได้ม้า
อ โวเคเนียน
ไม่นิยามวันนี้คือกูอยากได้ม้าแต่โผล่ม้าลาย
เฮ้ย
ม้า
นั่นแกะ
ไม่เหมือนมันไม่เหมือนเข้าใจไหมมันไม่ใช่ฮาเวดมูนนะเว้ย
เออม้าแกะตัวเดียวกันไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิม้าไม่เอาปลาหมึกด้วย
ปลาหมึกเอากูยังเอาอยู่ ปลาหมึก
อันนั้นมันปลาหมึกกล้วยอันนั้นมันปลาหมึก
ใช่เอาเอาปลาหมึกกล้วย
เอาปลาหมึกกล้วยเอ้
นี่ไง
ยเฮ้ยเอ๊ะด้วยว่ะ
เอเอ เอ
ทำไมแลดูไม่ค่อยดีใจ
เอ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 แต่ไม่ค่อยดีใจอะไรแต่ไม่เป็นไรได้ใช้
อ่ะ
อ่ะยังไปใส่แมทปาร์ตี้เล่นได้
เออ
เออก็ยังดีก็ยังดี
เปล่า ก็ เมื่อกี้ที่กรีดมาเนี่ยคือยังไม่ได้เต็มเหนียวนะคือยังรู้สึกว่า
เออ ยังยังเป็น เอ เอ ที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้ไง
แพนโดล่าอีกแล้วเหรอพอเหอะ
มึงก็ขยันมานะหมาสิบสองสุดท้ายกูอะ
อืม
อ้าว
อ้าว
ลืมอันนี้ของมึงไง อื
เนี่ยปาตาโตกัสตัวนี้เห็นคนเล่นทำไมถึงเล่นวะ
อ นะเดี๋ยวขออ่านก่อน Your opponent active Pokemon is now confused ฝั่งตรงข้ามจะติดอ่า confused
เออ
ติดงง แล้วก็ attack จี้มืด จากในหลุมขึ้นมาติดตัวนี้ ใส่สองจี้ตียี่สิบแล้วก็ตียี่สิบตาม damage for each มืด energy ที่ติดอยู่บนในสนามทั้งหมด
เหรอ
อืม ก็
ทำไมถึงเล่นวะ
ก็ไม่ได้ตีแรงเท่าไหร่นะ ก็คือต้องมีสมมุติว่ามีห้าใบในสนามมีตรงนี้สองมีข้างหลังสาม
อืม อืม
ก็บวกร้อยก็เป็นร้อยยี่ก็ไม่ได้แรงเลยนะ
ทำไมวันนี้ฉันถึงได้รู้สึกว่า ทำไมถึงต้องเล่นเหรอ
มันมันไม่ได้ตีแรงมากร้อยยี่ร้อยยี่สิบนี่คือ
ก็ดู
ไอ้เด็กปลาหมึกกล้วยอย่างเงี้ยสามใบก็ได้แล้วนะ
นั่นน่ะสิ
นี่ไง
อ่ะเนี่ยแหละเอาปลาหมึกกล้วยไม่เอาปลาหมึก
สามแล้วเว้ยได้แล้ว
ไม่เอาปลาหมึกตัวนู้น
ถ้าได้อีก ได้หนึ่งได้อีกหนึ่งกล้วยนี่คือจบละ
เออ
อย่างน้อยเราก็มีเด็กปลาหมึกกล้วยเล่น
อุตส่าห์ได้ เอ เอ แล้วทำไมรู้สึก
ยังดูยังเหงาเหงาอยู่เลยวะกูได้ของทองด้วย
นาน
วันนี้ได้ของทองได้ เอ เอ ด้วย
ตอนของทองก็ไม่ได้กรี๊ดหนักมาก
เออศิลา
ศิลาโลงเลยเหอะไม่ใช่ศิลามันคือโลง
ลง
พากูไปตายเถอะ
เอ
อ๋อ ตัวนั้นก็ไม่ใช่ม้าตัวนั้นกวาง
อนั้นกวางมากูละ
ม้า
มากูละ
แม่งให้ป่าป่ากลางคืนมาให้ด้วย ป่าโฟย
หมา มามา
ไม่เอาหมาเอาม้า
มาเหล็ก
โจโกโบ ถ้าเมื่อกี้
แต่จริงๆแล้วมันต้องใช้สองตัวก็ถูกแล้วนะ
ป่าถ้าเมื่อกี้มันเปลี่ยนเป็นโจโกโบ เอ เอ เนี่ยกูจะรู้สึกดีกว่านี้
เออมัน โอ้โหนี่กูถึงยัง อีกสามซอง
ฮะเราเปิดมาจนจะจะหมดแล้วแล้ว
จะจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วยังไม่ได้เด็กเลย
นั่นน่ะสิยังไม่เป็นเด็กเลยอะ ทำหน้ายังไม่เป็นเด็กเลยกูว่าได้เล่นกูเขาคาคุเลออนใหม่ตัวเลย
คาฟูเลออน
มันอี
อีกสองใช่ไหม
อีกซอง
อีกสองใช่ไหมแท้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  เฮ้ย
ตะเปีย อืม นั่งไป <laughs> ฉันดีกว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
กูจะขอลุ้นจากระยะไกล
เนบาดา
ตัวที่สี่ใช่ไหม
ใช่
อีเหี้ยมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ยเขาใช้แค่ตัวเดียวไม่ต้องเป็น
มาทำไม
มันไม่ได้เป็นเด็กขนาดนั้น
เข้าใจแค่ตัวเดียวมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เออ ขอโทเนลอสก็ได้
ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วเพราะว่าไม่ครบสักอย่างขอปลาหมึกกล้วยตัวหนึ่งได้ไหมตอนเนี้ย
นั่นนะ เออ ขอปลาหมึกกล้วยก็ได้เฮีย
ขอปลาหมึกกล้วยตัวหนึ่งก่อนนะกูขอร้อง ตอนนี้ปลาหมึกกล้วยมีสามตัวกูขอปลาหมึกกล้วยตัวหนึ่งก่อน
นั่นน่ะสิ อยากได้ปลาหมึกกล้วย
เออลิง
เพิ่งมาตัวแรก
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนของเราเลยกว่าจะออก
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
น้ำตาแทบ
ทั้งบล็อกออกตัวเดียว
สุดยอด คาเลนบอย มึงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มา
เหมือนมันเหมือนจะดีในช่วงแรก
ก็บอกแล้วอย่าพูดสูตร โอ้โห
นี่ไงครบคู่
คู่เลยนะ ถ้าเป็นชุกไอ เป็นบาชาโม่กูยิ่งรู้สึกดีนิดนึง กูยังไม่เห็นเซราโอล่าเลย
มึงอยากเห็นมันจริงๆเหรอ
กูก็ไม่อยากเห็นนะ เพราะว่าเราไม่มีจุดจมต่อเนื่องเลยสักตัว ฮ่ากูละแห้ง
อือหือเมตากอสวันนี้เพิ่งทำคลิปเอ้ยเมื่อวานเพิ่งทำคลิป
เพื่อ เพิ่งทำคลิปไปเป็นไง มาซะแล้ว
อีกสองซองสุดท้าย
ตาเริ่มลุกวาว มา หมอ หมอรักษากูเหรอ
ซองสุดท้ายหมึกกล้วย
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยเท่านั้นคารามาเนโลกูขอโทษที่เรียกมึงว่าหมึกกล้วย คารามาเนโล เออเป็นสามหน่อรอในดินหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะ
อ่ะเราไม่ได้อะไรที่เป็น full art เลยเพราะนั้นวันนี้เราจะจบ ที่หน้านี้เลยนะครับ
ใช่
อ่ะเราเลือกเฉพาะโปเกมอน V เอ๊ะไม่ได้สิเนาะ
ไม่ได้ ยังเลือกโปเกมอน V ไม่ได้
วันนี้เราได้อะไรไปบ้างหนึ่งนะครับบาชาโมนะครับ
ถูก
มารุไมทองนะครับสองนะครับ
เป็นไง
อ่า
ฟีเซอร์ที่ออกแค่ตัวเดียว
ฟิ เซอร์นะครับสามนะครับ
กาล่าฟีเซอร์อืมทำไมสามอะตัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่ อ่ะ ก็สามไงก็เนี่ยหนึ่งไง
อ๋อ โอเค โอเค โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองนะครับแล้วก็สามแล้วก็ยาโดคิงนะครับสี่แล้วก็ยาโดคิงอ่า วี แม็ก นะครับห้า อ่าโจโกโบสองตัวนะครับหกเจ็ดนะครับ ม้านะครับแปดนะครับม้า วี แม็ก นะครับเก้านะครับ แล้วก็ เลพาดัสนะครับ
สี่
สี่นะครับก็
โคตรเน้น
จากไม่เก้าไปไหนสิบสาม
สิบสาม
สิบสามเมตากอสนะครับสิบสี่นะครับ แล้วก็ม้าจิตนะครับสิบห้านะครับ แล้วไง
เลื่อนลง
ทอนเนลอสสิบหกนะครับแล้วก็ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ
อืม จากร้อยสอง
สิบเก้าใบจากร้อยซองนะครับ ก็ อัตราส่วนก็จะเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหม
ก็อยู่ที่เดิมนะ
ยี่สิบก็ห้าต่อหนึ่งนะครับที่เดิมเลยไม่ห้าต่อหนึ่งด้วยเพราะว่าเราสิบเก้าเราจะได้ยี่สิบนะครับ
แต่ แต่ว่า ถามว่าเกลือไหมก็ค่อนข้างจะเกลือ
ค่อนข้างไปทางเกลือนะครับอันนี้
เพราะว่าโวเคเนียนกับเลพาดัสเนี่ยมันออกมาเยอะเกิน
เออมันออกมาเยอะเกินนะครับ
ทั้งที่ ตัวอื่นมันก็มีให้ออกตั้งเยอะนะหลุมอากาศให้เลือก
ออกทอนในลอสเยอะๆก็ได้นะครับตอนนี้เล่นกำลังเพลินเลย
นั่นน่ะสิหัวหัว
โอเคครับงั้นก็อ่ะ ก็จบคลิปตรงนี้ละกันนะครับน้องๆวันนี้ก็จบลงด้วยความเกลือของปู่นะครับมันเหมือนจะดีแต่ตอนหลัง
ใช่ คือ มันเหมือนจะดีแต่ว่ามันก็ยัง
แต่ตอนท้ายๆมันก็ทำร้ายเราขอจบลงด้วยมานะครับ
ไม่ใช่ มันมาลาย
สวัสดีทุกคนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพยายามเก็บ เงินขึ้นมาเปิดอีกสักห้าสิบซองแล้วกันครับ
ใช่จะพยายามนะจ๊ะ
โอเค ครับอ่ะวันนี้พวกเราสองคนก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะคร
สวัสดีครัั
บที่เข้ามารับ
บที่เข้ามารับชมนะคะ
ชมนะครับ